สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการบันทึกหน้าจอด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายแล้วก็ทุกคนควรใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับ การบันทึกหน้าจอมีประโยชน์อะไรนะครับ เพื่อจะใช้ในการบันทึกสื่อการเรียนการสอนนะครับ ในรูปแบบของวิดีโอ เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลต่างๆ จะเป็นไลน์ Facebook นะครับ หรือเอาไปให้เด็กนักศึกษาทบทวนเด็กนักเรียนทบทวนต่างๆหรือแบบพ่อค้าแม่ขายก็เอาไปใช้วิธีของการทำสินค้าอะไรต่างๆก็ได้หมดเลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับ ในการที่จะบันทึกหน้าจอด้วยโปรแกรม PowerPoint ได้ PowerPoint ต้องเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆก็เพียงแค่ว่าเราเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วลองดูที่เมนูแทรก นะครับ เมนูแทรก ถ้ามีเมนูที่ชื่อว่าการบันทึกหน้าจอแสดงว่าใช่ ถ้าไม่มีแสดงว่าเวอร์ชันน่าจะต่ำกว่า สองพันสิบหก นะครับ โอเค สมมติว่าเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบหก แล้วกันนะครับ แต่ว่าเครื่องมันติดตั้งเรียบร้อย หรือ เป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า อะไรก็ได้นะครับ ระบบตัวนี้ก็จะมีนะครับ เมนูนี้ก็จะมีขึ้นมา ไปที่เมนูที่ชื่อว่าแทรกนะครับ กดคำว่าการบันทึกหน้าจอ มันจะขึ้นหน้าตานี้ให้นะครับ แล้วก็มันก็จะ add ตัว PowerPoint ขึ้นมา มันจะบอกให้เราเลือกพื้นที่ก่อนนะครับ การเลือกพื้นที่ก็คือเลือกพื้นที่ขนาดที่เราจะบันทึกหน้าจอ บางทีเราอาจจะบันทึกแค่ส่วนนี้อะไรของหน้าจอครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะบันทึกทั้งหมดอยู่แล้ว ครอบมันนะครับ ลากสีแดงเนี่ยเข้าไปทางหน้าจอเลย แล้วก็ปล่อยมือนะครับ พอเสร็จแล้ว อันนี้มันก็จะรอพร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แค่เปิดตัวของ PowerPoint หรือสื่ออะไรก็ได้นะเป็นหน้าเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับ ที่จะนำเสนอ คราวนี้พอเราพร้อมสื่อเราพร้อมนะครับ เราก็ กด ดันอย่างเช่นผมใช้ PowerPoint เป็นตัวเป็นตัว อ่าเขาเรียกอะไรบรรยายแล้วกันนะครับ ก็แค่เปิด PowerPoint อ่ะคราวนี้พอ PowerPoint ผมพร้อมหรือสื่อของเว็บไซต์วิดีโอต่างๆพร้อมเราก็กดคำว่าบันทึก นะครับ โปรแกรมจะนับถอยหลังครับ สาม สอง หนึ่ง ระบบก็จะบันทึกขึ้นมาเลย อ่าตอนนี้ PowerPoint บันทึกแล้วนะ บันทึกตัวตัววิดีโอให้ให้เราแล้วนะครับ เราก็พูดไปได้เลยครับ บรรยายต่างๆได้เลยพูดไปอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยอ่าแนวทางสถานการณ์เพื่อถูกเมื่อถูกไวรัสคอมพิวเตอร์โจมตีเราจะทำอย่างไรดีนะครับอ่าส่วนผมสร้างสื่อเพื่อจะให้เด็กมาเรียนรู้นะครับ ไวรัสมันเป็นอะไรเอ่ยนะครับ มันมีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าโทรจันเนี่ยแฮกเกอร์เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับ อันนี้เราก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ บันทึกไปนี่ผมใช้ PowerPoint เป็นตัวบันทึกนะ พูดถึงครับ ใช้ PowerPoint เป็นตัวนำเสนอนะครับ ท่านอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้ โอเค สมมติว่าผมเรียบร้อยกับการที่นำเสนอแล้ว วิธีการที่จะหยุดนะครับ ก็แค่เลื่อน ตัว cursor ไปที่กลางจอ นะครับเราก็จะมีเมนู pop up ขึ้นมานะครับมันมีเมนูที่ให้เราหยุดชั่วคราวเพื่อที่จะอะไรครับ พักอาจจะไป ดื่มน้ำได้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับส่วนตรงนี้ก็คือหยุดถาวรนะครับคือปิดเลยจบการนำเสนอนะครับ จบการบันทึกอะไรเงี้ยผมก็จะกดคำว่าหยุดเลยนะครับพอจากนั้นเมื่อกดหยุดปุ๊บนะครับ PowerPoint ก็จะทำการแทรกวิดีโอเข้ามาในสไลด์ทันทีเลยนะฮะทันทีเลยนะเราสามารถย่อได้สุดยอดไหมครับเราสามารถที่จะรันผ่าน PowerPoint ได้เลยนะครับ นี่ผมสาธิตอยู่นะผมสาธิตอยู่นะ นะครับสาธิตอยู่ โอเคเรียบร้อย นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็คงไม่สะดวกนะครับที่เราจะสร้างสื่อขึ้นมาแล้วอยู่ใน PowerPoint ส่วนใหญ่สื่อของเราจะก็เป็นรูปแบบของวิดีโอใช่ไหมฮะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ คนเข้าถึงง่ายแน่นอนสื่อที่เข้าถึงง่ายก็คือวิดีโอที่เราสามารถที่จะไปแชร์ใน Facebook ใน ไลน์ ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับวิธีการ นะครับที่จะให้วิดีโอตัวนี้ออกไปเป็นรูปแบบของวิดีโอง่ายมากๆนะครับคลิกคลิกขวาที่ตัววิดีโอที่เราได้บันทึกนะครับคลิกขวาแล้วเราจะเจอคำว่า บันทึกสื่อเป็น จริงๆมันมีสไลด์มีการตัดแต่งตัดต่อคลิปอันไหนที่เรารู้สึกเราไม่โอเคเราตัดออกได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมสาธิตในส่วนของการบันทึกสื่อก็แล้วกันนะครับส่วนการตัดแต่งก็ลองไปเล่นดูนะครับง่ายนะครับคลิกเข้าไปมันจะมีให้ตัดคลิปช่วงที่มันอาจจะไม่ได้เตรียมตัวพูดหรือพูดไม่ชัดออกได้หมดเลยนะครับโอเคคราวนี้ผมว่าโอเคกับสื่อแล้วเราก็กดว่าบันทึกสื่อเป็นเลยครับคลิกขวาก่อนนะกดว่าบันทึกสื่อเป็นจากนั้นก็ไปเลือกพื้นที่ที่เราจะเก็บไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมันนะตั้งชื่อเป็นวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็กดคำว่าบันทึก เรียบร้อยครับ ระบบก็จะบันทึกเอาไว้ในตำแหน่งที่เราได้เซฟมันนะครับนี่ไงมาแล้วเป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับดูขนาดไฟล์ด้วยนึงขนาดไฟล์ก็เล็กไม่เยอะนะครับสามารถส่งผ่านไลน์ YouTube Facebook อะไรได้นะครับอ่าคราวนี้เราลองรันดู อ่าอันนี้ผมพูด ผมเปิดจากตัวสื่อวิดีโอที่ผมแปลงออกมานะนะฮะ เสียงค่อนข้างชัดนะครับภาพชัดเสียงชัดได้เลยครับ นะครับถือว่าเยี่ยมเลยแหละนะครับถือว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับการใช้ PowerPoint ในการนำเสนอต่างๆนะครับโอเคนะครับก็หวังว่า คลิปนี้นะครับที่แนะนำมาก็คงจะมีประโยชน์นะครับกับทุกคนเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆรวมไปถึง พ่อค้าแม่ขายที่จะเอาไปใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์นะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ